มาแล้วครับ เยลลี่มายึดครองเซ็นทรัลขอนแก่นแล้วครับ
มาแล้ว
วันนี้เรามี sound ด้วยเหรอเรามี
เย้
sound effect ด้วยเหรอครับ อ๋อ test อยู่
อ๋อ
โหเท่มากเมื่อกี้ สวัสดีนะครับ บาย สวัสดีครับ
อันนี้ดี
ไม่ต้องตกใจครับผม น้องนัท กับนุนิวเองครับ
อันนี้ดีใจ ดีใจหรือเห็นผีครับ
อันนี้นิวนะไม่ใช่นูนาเบลนะ อันนี้นูนิว
แอนนาเบลครับ อะไรนะครับไม่ร้อนแล้วครับทุกคนน่าจะร้อนกว่า
ทุก โอ้ย แล้วอันนี้อยากรู้ว่า ใครเป็นคนขอนแก่นบ้างครับตรงนี้ขอดูมือคนขอนแก่นหน่อยได้ไหมครับ โอ้ยน่าฮักหลายๆเด้อ คนขอนแก่นน่าฮักอ่ะ
ว่างๆไปหาที่กรุงเทพได้นะครับ
เออ
ชาวขอนแก่น
แล้วอยากรู้
ส่วนคนที่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วก็ ใช่ครับต้องมาหาเหมือนเดิม
ถ้างั้นขอเสียงมามีที่ตามมาส่งเบบีเข้าทำงานหน่อยได้ไหมครับมีไหมครับจากกรุงเทพ โอ้ย
ขอบคุณที่มานะครับวันนี้
น่ารักมาก
ไม่ได้ยินหรอ ไม่ได้ยินอ่ะเขาไม่ได้ยิน
ได้ยินไหม
อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนู้นด้วย
อ๋อ อ๋อแต่ว่าสายชาร์จเราอยู่ตรงนี้ งั้นเรา ส่งใจไปครับ
อ้าว อ๋ออยู่ตรงนี้ สาย หายร้อนแล้วครับ
เราสื่อสารกันทางใจนะครับตรงนู้นโอเค
ไม่ได้ยินนะ
ไม่หรอ ต้องเยลลี่
ถ้าลากไปนิดนึงก็
เยลลี่ทำไงดีเยลลี่
อะไรนะครับ เล่นสงกรานต์ นัดไปเล่นสงกรานต์มานี่ครับ
ใช่ ไปเล่นกับป๊าป๊าเธอเอ้ยไปเล่นกับเฮีย ป๊าป๊าฉันป๊าป๊าฉันแต่ว่าเป็นเฮียของเขา
เธอต้องขิงด้วยเหรอ
ฉันไม่ได้ขิงก็เธอเลือกไปเที่ยวกับที่บ้านเองนี่
ก่อนฉันไปเที่ยวที่บ้าน
โอ้ยว่าจะฉันจะเก็บไว้ให้เฮียเหรียญแต่
ก่อนฉันไปเที่ยวกับที่บ้าน ฉันก็ไปเที่ยวกับเฮียมาเหมือนกันแหละ
ไปไหน ธอไปมาวันไหน
ฉันไปเกาะล้าน
ก็โอ้ แล้วแต่ฉันอ่ะได้ใช้สงกรานต์กับเฮียละกัน
เธอจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ เธอยังอายุน้อยไปเที่ยวกับที่บ้านดีแล้วให้เขาดูแล
อ๋อ
มามีเป็นห่วง
โน่
<laughs> งงมาก
ไม่ทะเลาะกันเรารักกันดีเนาะ
นะครับ รักกันหยุ่มหยุ่มกันเนาะ
โอ้ ไม่ได้ยินเลย
ไม่เลยทำไงดีอะอย่างนี้
ไปฝั่งนี้ได้ไหมครับ
นะครับ
ไปแบบไม่ต้องใช้ เพราะ
ไหน ใครไปวันไหลบ้างครับสงกรานต์ที่นี่ไหนขอเสียงคนเล่นสงกรานต์ที่นี่หน่อยได้ไหมครับมีไหม อ๋อก็คือไองานนี้เลยเหรอครับ
อ๋อมีตรงนี้เหรอ
โอ้ยเสียดายกลับก่อนอดเล่นน้ำเลย่
ใช ครับ
อ๋อ
จองตั๋วไปแล้วว่า ขอตังค์เลื่อนหน่อย พรุ่งนี้ต้องทำงาน <laughs> อยู่ไม่ได้อ่ะ อะไรนะครับ อะไร อะไรนะครับ พรุ่งนี้ต้องทำงานอ่ะ ฟูจิเหรอ วันนี้ไม่เป็นฟูจินะครับ
ไม่เป็นฟูจิแล้วเป็นอะไรครับ
โอ้ย จะชมอะไรอีกเราอ่ะฮะ
<laughs> ไม่รู้ ถ้าก็เธอบอกก็เยลลี่บอกเยลลี่ไม่เป็นฟูจิไงแล้วเยลลี่เป็นอะไรวันเนี้ย ถ้าไม่เป็นฟูจิ
เป็น คนน่ารัก แต่เราก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่
โอ้ย
<laughs> ทำเพลงเมื่อไหร่
ไม่มีนะ
ฮักแพงหลาย ข้าวยากหมากแพงเหรอครับ
โอ้ย
อะไร แป๊บนึงรักมากหลาย รัก รักมากมาก
รักมากนะ
รักมากหลาย
แพง แพง
รักเพลงหลาย
ฮักแพงหลาย ฮักแพงหลายอ๋อฮักแพงหลาย
ฮักแพงหลายอ๋อแปลว่าอะไรอะเยลลี่
รักมากๆเลยอ๋อรักมาก หนึ่งสองสาม
สองสาม
ฮักแพงหลา
รักแพงหลาย
ย เหมือนมีเอฟเฟกต์กองให้เลย มันมาก
อันนี้มินิคอนเสิร์ตแล้วล่ะ
โน้ตกันดีกว่า
ปลา อ้าว
แล้วมานะครับ ไปตรงนี้ดีกว่า จีบได้จ้า
ไม่ต้องตกใจนะครับ
ได้จ้า
เออ น้ำผึ้งมะนาวไหมครับ น้ำผึ้งมะนาว อย่าทานน้ำอุ่นด้วยนะครับเส้นเสียงครับ
เจ็บคอเลย เขา อันนี้ ไม่ได้กลัวใช่ไหมครับ
อ๋อหรือว่าพวกผมดูเหมือนโจรหรือเปล่าครับ
มันกลัวเลย
แต่พวกผมไม่ได้มาลักขโมยนะครับ พวกผมมาลักหัวใจพวกคุณนะครับผม
วันนี้เราแพรวพราวเหมือนกันนะ
โอ้ยอยากรู้ไหมว่าที่น้องนัทแพรวพราวอย่างนี้นี่เพราะว่าอะไร
เพราะพี่แม็ก
ใช่ <laughs> พี่แม็กโค้ชมาดีครับ
แม็กสอนมาเยอะไง
บอกเยอะ ที่แบบว่า จ้องตรงจ้องตาได้นานๆนี่ไม่ใช่อะไรเลยจ้องตากับพี่แม็กเยอะมากแล้ว ไม่หมายถึงว่า ไม่ หมายถึงว่า เราได้ประสบการณ์แต่ละครั้งจากการจ้องตาไงครับเพราะว่าพี่แม็กเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาจ้องเขาจะเล่นเขาจะแบบ เขาจะทำให้เรากระพริบตาได้ตลอดเนี้ยถ้าใครสู้พี่แม็กได้ก็คือได้
วันนี้เธอขิงเยอะนะ วันนี้เธอขิงเยอะมากเลยอ่ะ
อะไรนะ อ๋อก็ฉันเพิ่งไปเล่นสงกรานต์มาก็อยากขิงอ่ะ
โอ้ โอเคฉันไม่สู้
เออ
ยอมยอมยอม
นุนิวยอมแมวหรอ
ยอมเงา
แกเป็นตัวเนื้อเมียวหรอ อืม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 อะ โอเคเดี๋ยวป๊าป๊ามารับไปเที่ยวทะเล <laughs> ต่อเลย
ได้ไปใหม่
ไปไป
อะไรนะครับ อยากบวชให้เลย
บวชให้ เลย
น่ารักมากอยากบวชให้เลย
แล้วจะสึกไหมครับ เราต้องคุยกันก่อนไหมว่าบวชนานขนาดไหน
ตลกเลยอยากบวช ร้อนไหมครับ
อืม
ไม่ร้อน
เออไม่ร้อนหรอนึกว่า
ไม่ร้อน
ถ้าร้อนจะเป็นแฟนให้ไงไม่ร้อนหรอ
โอ้โห
อันนี้ก็พี่แม็กอันนี้ก็พี่แม็กเยลลี่อันนี้ก็พี่แม็ก
โอ้โห สุดๆที่สุดในขอนแก่นวันนี้
ไหน เรามีอะไรมางัดออกมาบ้างไหมครับเยลลี่
ไม่มี
นอกจากความน่ารักของคุณแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
ทำไมไม่ร้อนนะคะวันนี้ เฮียนิวกับนัทแซบขนาดเนี้ยทำไมไม่เห็นร้อน โอ้ยลีน่ารัก
พวกเราอะเทได้ไม่นานหรอก จริงเดี๋ยวก็กลับไปเหมือนเดิมครับ
แต่ไปฝั่งนู้นใหม่อีกรอบ
เอาฝั่งนู้นงอนเหรอฝั่งนู้นงอนเหรอ
ไม่ร้อนครับ ไม่ร้อนเลย ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อ่ะ
เราเล่นไม่ร้อนไม่ร้อน
อุ้ย
มีแล้วครับ มีพัดลมมา
เหนื่อยกันคุยกันนิดหน่อยครับแต่ก็อยากมาเจอทุกคนวันนี้
อยากตีกลองไหมล่ะครับ
ไปต่างจังหวัดบ้าน
ยืดเวทีได้ไหมอ่ะ อะไรนะครับ พัดลมสีอะไรล่ะครับ
ไหนพัดลมสีอะไรคะนุนิว
อย่าแซวสิ
สีอะไรก็บอกไปสิเลิกลักอะไรอ่ะ
ไม่บอกครับไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ สบายครับ สบายมาก รถนั่งสบายมากเลย
โทษนะ ฉันก็เคยขึ้นมาแล้วครับ เธอจะขิงอะไร ฉันกับเธอเราขึ้นพร้อมกันค่ะรอบแรก
จริง
ใช่ไหมคะ แต่ผมจะยอมนิดนึงตรงที่ข้างหน้าเป็นของเขา ส่วนผมว่าโดนไล่ให้ขึ้นไปข้างหลังกับพี่ออฟตั้งแต่ครั้งแรกเลย อันเนี้ยฉันต้องยอมเธออันเนี้ย
โอเค
ฉันต้องยอม
โอเค สู้ไม่ได้เลยอ่ะครับ
พี่แฟร์ไม่กล้าสู้หรอกครับ
อ๋อพี่แฟร์พี่แฟร์ไม่นับครับ พี่แฟร์ไม่นับ
ไอ้นะครับ สนุกครับเชื่อไหมครับ
สนุก
อ๋อไม่ถ้าไม่เชื่อจะได้ชวนมาเล่นด้วยกันปีหน้า โรลี่ หวาน หวานได้ไงครับ
เป็นหมา ทำไมจ๊ะ
เฮียนิวเฮียนิว
เป่าให้ครับ ไปฝั่งนู้น
อ๋อ จะดูว่านิวทำอะไรจะทำตาม
แบบเฮียนิวอะเฮียนัท
เอ้ยเอา
ไม่ชิน อยู่ดีๆก็มีเพลง
เอออันนี้เพลงอะไร10 คะแนนครับใครรู้บ้าง <laughs> ผมอยากร้องด้วยอ่ะแต่อยากรู้เพลงอะไรอ่ะ
ร้องไม่ เฮ้ เฮ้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  โอ้
เออ
มันเกิน
ไปไปเออเออ
เกิ น
500ไม่พอต้อง500 ล้าน อ่า นิวนิวครับนิวครับ
ครับ
โอเคนิว เราได้เงินกินขนมแล้ว
ฮะเท่าไหร่อ่ะ
เขาให้500แต่นั้นน่ะต่อไว้แล้ว500 ล้าน
500 ล้านล่ะครับ
เขาบอกว่าถ้าเราอุ่งเขาจะให้เงินเรา
ขอตั้งหน่อย ได้หรอครับ
อืม
ใครเรียกคะ เป็นลมแล้วเอ้า
อะอะไรเหรอครับ
มีคนเป็นลมครับ
เฮ้ยไม่เอ้ย ฝากฝากเขาไปดูหน่อยนะครับ
โอ้ย ร้อนนะสิ
เฮ้ย ฝาก ฝากพี่ๆเข้าไปดูหน่อยนะครับ
โอ้ยลม
เออ
มันร้อนนะสิ
ทุกคนทุกคนนั่งพักแบบหายใจเข้าหายใจออกก่อนนะครับผมให้มันแบบ
ไม่ร้อนผมไม่เป็นไรครับ
ให้มันอากาศมันถ่ายเท เออทุกคน
อ๋อเขาเป็นลมอ่ะ
น้องนัทไม่ร้อนทุกคนร้อนกว่าเยอะทุกคนทุกคนใครมียาดมใครมียาดมสูดเดี๋ยวนี้ ครับ
โอเค
ครับ อ่ะ อันนี้มามีเก็บไว้สุด เดี๋ยวน้อง จมูกพัง
อะไรนะครับ
เออ
ไม่ร้อนครับหายร้อนแล้ว หายไวๆนะครับเข้าไปไม่ได้อ่ะ
ใช่ ทุกคน อ๋อ
มีใครไม่ไหวไหมครับ
ใช่มีใครที่รู้สึกแบบว่าหายใจไม่ค่อยสบายยกมือได้นะครับเดี๋ยวให้พี่ๆเขาไปหานะครับ
มีใครไม่ไหวไหมครับมีใครรู้สึกจะเป็นลมอีกไหม
อ่า
มีใครจะเป็นลมไหมครับ ไม่มี ไม่เป็นไรครับ ไหวไหม ไหวไหมครับ ระวังร้อนนะ
อุ้ย
โอเคไหมนี่
เอ้ย ใครถือยาดมหนูนิว ขอให้ชีวิตเจริญเจริญนะครับ ดีมากใช้ดีมากยาดมหนูนิว
เขาโอเคหรือโอเคหรือยังอะครับ
มาอันนี้มามีลุกขึ้นมาได้เลยอ่ะ
ทำยังไงดีนะ โอ้ยร้อนอ่ะ
คนขอโทษนะ คนที่จะ
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ทุกคนบอกทุกคนก่อนเลยว่า ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
ใช
พยายามอย่าไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นพวกเราสองคนเป็นห่วงมากครับ
่
นัดกับนิวก็เหมือนกันนะ
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ไปแล้วครับจะได้ไม่ร้อนเดี๋ยว
อ่า อืม
ต้องไปแล้ว
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ไหว
อีก2 ชั่วโมงถ้าขายบัตรคอนเสิร์ตมีคนซื้อไหมครับ
คอนเสิร์ตเลย อุ้ย อะไรนะครับ อยู่เล่นน้ำเหรอจะตกเครื่องเอานะครับ เดี๋ยวตกเครื่องนะ เป็นห่วงนะ เป็นห่วงนะ อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะ ถ่ายรูปกัน
ถ่าย
ถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกัน ได้เลยครับ ถ่ายรูปกันครับโอเคไหม
ได้ไง ว่าไงครับสองรักฉันรักไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจครับ สองรักฉันก็และฉันโอเค
มันมาก
น่ารักมาก ฮัลโหล
เปิดคอนเสิร์ตเลย เราเลยถ่ายรูปกัน
ไอ
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายตอรี่กันนะครับ
ถ่ายรูปกัน
เออโอเค
อ่ะมุมนี้ก่อนนะครับถ่ายรูปกัน
ดูกันครับ
เห็นหมดปะ เห็นหมดไหมอ่ะโอเค
ครับ โอเค ถึงมามีเสื้อยีนใช่ไหมครับ
ท่าอะไรดีครับ
แล้วแต่นิวเลย
ว่าอะไรดี
โอเคฝั่งขวาส่งประกวด
ได้หมดเลย
มีทั้ง Y2K มีทั้งหัวใจ
เอาอะไรก็ได้ครับ
เอาอะไรดีฮะ
อะไรก็ได้โอเค
อะไรก็ อะไรก็ได้เลยครับ
เอาแมวแล้วกัน โอเค ตรงนี้นะ อ๋อตรง ถ่ายรูปกันครับ
อ่า
ท่าอะไรดีอ่ะ
อ๋อ นิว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 โอเค นิวนิวโอเค อ่ะครับ ครับ โอเคโอเค
เห็นหมดเลยนะครับ
ครับไอโมโยน
เย้
เอ ครั้ง สุด
ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดครับ
ถ่าย story
ใช่ครับถ่าย story ก่อน
ค่ะอันนี้เริ่มจากฝั่งนี้บ้างก็ได้ครับ
โอเค
โอเค
เพื่อนถ่ายแล้วแท็กกัน
ถ่าย story
เยอะ ถ่าย story ต้อง full turn ขนาดนี้เลยเบอร์ อะไรครับ แท็ก มันได้แค่20อ่ะ
นี่ หนึ่งสองสาม ค้างอ่ะ
ครั้งที่แล้วที่เฮียอัดตอนรวม <laughs> ตอนที่ป๊าป๊าอัดตอนรวมทุกคนอยู่ไหมครับงานคมชัดลึก
ค้างอ่ะ
แบบนี้เหมือนกันเป็นอีกแล้วเหรอ
โอเคใช้กล้องธรรมดาก็ได้
โอเคโอเค
โอเค
โอเคครับ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคนเมื่อกี้
หนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
เรามาใหม่สอง
เย้ มันค้างอะทำไงดีเอา
หรือเอา
เปลี่ยนเครื่อง อันนี้ก็ได้ครับโอเค
ไม่ง้อหรอกชาไม่ง้อหรอก
อย่าค้างนะ
โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสาม
หนึ่งสองสามเย้
หนึ่ง
จะชนไหม
เดี๋ยวด้วย
นี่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  ว้าวเย้ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ครับ อันนี้เป็นก็เป็นลูกหมามีตลอดไงครับ เป็นพี่นัทแป๊บเดียว <laughs> ได้แป๊บเดียวจริงๆครับ
เดี๋ยวต้องไปแล้วนะ
ไปแล้วนะครับ ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
ไปแล้วนะ
เดินทางกลับกันปลอดภัยนะครับ ใครเล่นน้ำก็
พักผ่อนเยอะๆนะ
ใช่ วันนี้ใครเล่นน้ำดูแลตัวเองด้วยนะครับ ระวังอุบัติเหตุแล้วก็ แบบว่าระวังเป็นลมด้วยครับ เป็นห่วงครับ
รักนะ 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 บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะครับ เจอกันครับ ได้เลย ไปเจอกันนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาหานะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เยอะๆนะครับ ไปแล้ว
사랑해요.